สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ตีพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนานะคะก็ตอนนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการรถเกี่ยวนะคะ มาเห็นรถเกี่ยวอยู่ที่บ้านเซียงปะหม้อนะคะ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาที่เหลืองเต็มทุ่งเลยนะคะ พอดีวันนี้ขับรถผ่านมาเลยมาพบมาเจอนะคะ เห็นรถเกี่ยวนะคะ เมื่อวานนี้ไปดูรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า DT 93นะคะ วันนี้มาเห็นรถชมกันนะคะ ทุกคนตีก็พูดไม่ถูกหรอกนะคะว่าเป็น รถอะไร <laughs> แต่เดี๋ยวดูสติกเกอร์หรือว่าดู รถเกี่ยวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อม
นี่ก็จะเป็นทีมงานรถเกี่ยวข้าวนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบรรยากาศนะคะ ก็ทีมงานด้วยนำทีมงานด้วยบ่าววีนะคะบ่าววีที่เอาผ้าขาวม้ามัดหัวนะคะ แล้วก็ เจ้าของรถที่เสื้อดำๆผมยาวๆนั่นนะคะเจ้าของรถเกี่ยวนะคะใครสามารถสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ
อันนี้จะเป็นทีมงานนะคะทีมงานรถเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวตีจะเอาเบอร์โทรศัพท์วางไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ทีมนี้มีทั้งรถ เกี่ยวข้าวนะคะ แล้วก็รถ แมคโครรถถมดินอะไรก็สามารถติดต่อกันได้นะคะก็อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปของตีนะคะตีจะเขียนไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะก็ขอบคุณนะคะ อันนี้คือรถเกี่ยวข้าวนะคะรถเกี่ยวข้าวอู้คันใหญ่มากเลยนะคะทุกคน
เหนื่อย เนี่ย
บรรยากาศนะคะคึกคืนมากๆเลยนะคะ ก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันนะคะรถเกี่ยวข้าวซุปเปอร์ไพรนะคะ ถ้าอ่านผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ อ่านอยู่ข้างบนนะคะ อ่านอยู่ข้างบนนะคะใช่ซุปเปอร์ไพรไหมคะถ้าอ่านผิดก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทีมงานนะคะ ทีมงานรถเกี่ยวนะคะนะคะอุ้ยดูบรรยากาศรถเกี่ยวกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะคันใหญ่มากเลยนะคะคันใหญ่เลยนะคะ สวยงามนะคะ คันใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็ชมบรรยากาศในการเกี่ยวข้าวไปพร้อมๆกันเลยนะคะโอ้โหนู่นค่ะ มาแล้วค่ะ
ดูว่า
นั่นค่ะ
ว่า
โอ้โหเร็วแรงสุดใจนะคะ ฝุ่นข้าวนะคะฝุ่นข้าวง่ายกึ๊บเลยนะคะทุกคน โอ้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ เกี่ยวนะคะอันนี้ก็จะเป็นคนเกี่ยว ตีก็ไม่รู้ว่าตีอ่านถูกหรือเปล่านะคะซุปเปอร์ไพรัสหรือเปล่าซุปเปอร์ไพหรือซุปเปอร์ไพรัส ถ้าอ่านผิดก็คอมเมนต์มาบอกตีด้วยนะคะโอ้โหปีนคันนาเลยนะคะคันนาบักใหญ่โอ้ โห น่าตกใจจังเลยนะคะ บรรยากาศไปพร้อมกันเลยค่ะ เกี่ยวข้าวนะคะนี่ค่ะรถเกี่ยวข้าวนะคะเร็วแรงสุดใจเลยนะคะ เกี่ยวข้าวได้ทุกเม็ดเลยนะคะ โอ้โห
มันได้ รับ
วันหนึ่งก็เท่าที่สอบถามมันก็ว่าได้ประมาณสัก วันละ40 30-40 ไร่นะคะสมมติ30-40 ไร่ก็ ราคาข้าวก็ประมาณราคาข้าวที่เกี่ยวนะคะเป็นไร่นะคะเพิ่นจะคิดเป็นไร่ไร่ละถ้าขึ้นเลย สุดแล้วแต่ว่าข้าวนั้นจะเกี่ยวง่ายเกี่ยวยากนะคะ หรือว่าเป็นราคาข้าวล้มก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะถ้าเป็นนาน้ำก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะเท่าที่ตีสอบถามบางพื้นที่นะคะบางพื้นที่ก็ไร่ละ800บางพื้นที่ก็ไร่ละ1,000บางพื้นที่ก็ไร่ละ900สุดแล้วแต่ว่าข้าวอ่ะที่เราจะเกี่ยวเป็นข้าวแบบไหนนะคะเป็นข้าวที่ว่า ข้าวล้มหรือเปล่านะคะแล้วข้าวถ้าเป็นข้าวล้มก็จะราคาหนึ่งข้าวตั้งก็จะราคาหนึ่งแล้วก็ข้าวที่เป็นตมนะคะหรือว่าเป็น ข้าวนาน้ำอะค่ะทุกคนนาที่มันเป็นน้ำอะค่ะก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะนะเพิ่นจะเกี่ยวเอานะคะตรงนั้นนะคะอู้ดูนะคะเฟืองออกจากท้ายรถนะคะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นอุ่งใส่ข้าวนะอุ่งหนึ่งก็จะประมาณ2 ตันนะคะเพิ่นว่านะคะใส่ได้อุ่งละ2 ตันนะคะ โอ้โหข้าวก็งามงามนะคะข้าวนี้น่าจะเป็นข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวตีก็แยกไม่ออกหรอกนะคะทุกคน ข้าวงามสุดๆเลยนะคะข้าวนาทุ่งนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนู่นนะคะ มาควนง่ายปุ๊บเลยนะคะทุกคนนะคะ บรรยากาศนะคะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันแล้วคันใหญ่มากเลยนะคะรถนะคะ รถคันใหญ่มากๆแต่คันหน้าคันบักใหญ่ก็บึกขึ้นเลยนะคะโอ้โหไปได้แบบ สบายๆไม่หวั่นเลยนะคะทุกคนนะคะขึ้นไปนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะมันจะเกี่ยวไปเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นะคะการเกี่ยวข้าวของ เพิ่นนะคะก็มีหลายรูปแบบนะคะของแต่ละคันนะคะทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ โอ้โหเป็นตาสะออนมากๆเลยนะคะทั้งคันใหญ่นะคะทั้งคันใหญ่แล้วก็เร็วแล้วก็แรงด้วยนะคะโอ้โหเกี่ยวข้าววันได้30-40 ไร่นี่โอ้โหถือว่า ได้หลายวันละหลายวันหลายหมื่นเลยนะคะทุกคนนะคะ ก็เป็นตาสะออนเนาะเกี่ยวข้าวอยู่ที่เมืองไทยนะคะเพิ่นใช้รถเกี่ยวทั้งนั้นเลยโอ้ยคราวเดียวก็เสร็จนะคะนาไม่แค่ไม่30-40 ไร่วันเดียวเรียบร้อยนะคะทุกคน
เข้าอะไรคะเนี่ย เป็นห่วงเห็นแต่ห่วงบ่เห็นใบ
ข้าวแถวนี้เพิ่นส่วนมากตีจะเห็นมันข้าวทุ่งนี้ส่วนมากจะเป็นข้าว เจ้านะคะ ทุกคนจะเป็นข้าวเจ้านะคะ โอ้โห ไปแบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ ไปแบบสุดยอดมากๆนะคะ ลุ่มๆๆไปเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห ข้าวเพิ่นก็ฮวงใหญ่ๆนะคะ ข้าวนี่ข้าวจะบางจุดก็จะเป็นข้าวหว่านนะคะ ข้าวฝายเอา บางจุดก็เป็นข้าวนาดำนะคะ ทุกคน แต่ว่าข้าวนี่งามมากๆ ปีนี้ข้าวได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะคะ ข้าวนี้นะคะ ดูนะคะ ฮวงแต่ละฮวงข้าว อู้ย เป็นตาสะออนทั้งนั้นเลยนะคะ นะคะ โอ้ ข้าวนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ติดต่อได้ ตีจะวางเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนะคะ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนอยากติดต่องานนะคะ อยากติดต่องานรถเกี่ยวนะคะ ติดต่องานรถเกี่ยวข้าว รถถมดินนะคะ เพิ่นจะมีเป็นทีมเลยนะคะ เพิ่นจะมีเป็นทีมรถ เพิ่นเรียกว่ารถอะไร รถแมคโครนะคะ รถแมคโครขุดบ่อปลาบ่อปลาอย่างนี้นะคะ หรือว่ารถถมดินนะคะ รถตัดอ้อยนะคะ รถพ่วง 10 ล้อนะคะ 18 ล้อนะก็มีนะคะ ทุกคนก็สามารถใช้บริการได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเพิ่นก็มีหลายทีมนะคะ เพิ่นก็มีหลายทีม แต่ว่าเพิ่นกระจายออกไปคนละทีมนะคะ ตีมาเจอทีมนี้นะคะ ตีก็เลยขอถ่ายนะคะ บรรยากาศในการเกี่ยวข้าวของเพิ่นนะ เพิ่นก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ พี่น้องคนไทยนะคะทุกคน ถ้าหากตีพูดอะไรผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ ใช้ศัพท์ภาษาอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่ควร หรือว่าการใช้ศัพท์ภาษาของตีอาจจะมีทั้งศัพท์ภาษาไทย ภาษาลาวผสมปนเปกันนะคะ การใช้ศัพท์ภาษาอาจจะออกไม่ชัดเจนนะคะ ตัวอย่างว่ารถสมรถเกี่ยวข้าวนี่จะออกไปทางสมรถนะคะ สมรถ มาชมหรือว่ามาดูรถเกี่ยวข้าวด้วย ตีจะพาไปหาทีมงานเพิ่นนะคะ ก็สามารถ
ครับ ผมบ่าววีนะครับ บ้านน้อยโนนสมบูรณ์นะครับ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะครับ มีดิน มีรถเกี่ยว การเกษตรครับ ปลูกอ้อย เกี่ยวข้าว ถมที่ ติดต่อผมนะครับ บ้านน้อยโนนสมบูรณ์ เพิ่นสิรู้จักผมเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ ในอำเภอแก้งคร้อนี่ครับ สวัสดีไปทั้ง สปป.ลาว ของพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน สนับสนุนผมแน่ หาเทื่อผมได้ไปทางพุ้น ไปเยี่ยมไปเยียน ไปทางพุ้นเนาะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีเพียงแค่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ที่ฝากฝังจากพี่น้อง สปป.ลาว
คราวนี้เราก็มาชมเพิ่นเอารถ เอาข้าวนะคะ ข้าวใส่รถกันเลยนะคะ ทุกคน ก็ข้าวเพิ่นก็เต็มยุ้งแล้ว เพิ่นก็เอาข้าวมาใส่รถนะคะ ตอนนี้ก็รอเพิ่นเอาข้าวลงใส่รถอยู่นะคะ ทุกคน ก็อย่างที่เพิ่นว่ามาแล้วนะคะ แล้วตีก็จะเอาเบอร์โทรศัพท์นะคะ เบอร์โทรศัพท์ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะ นะคะ ก็จะมี อุ้ยสะออนรถเพิ่นนะคะ คันใหญ่คักอีหลีก็อย่างที่เพิ่นเว้านะคะ แล้วตีจะเอาเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรติดไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่สนใจรถเกี่ยวข้าวนะคะ จะเอาไปเกี่ยวข้าวในนา หรือว่าสนใจถมที่นะคะ ถมที่หรือว่าหน้าตัดอ้อยนะคะ มีรถตัดอ้อยด้วยนะคะ มีรถพ่วง 18 ล้อนะคะ ก็สามารถติดต่อทีมงานเพิ่นได้นะคะ เพิ่นบริการทุกที่นะคะ มีรถถมดินอะไรด้วยนะคะ รถถมดินขุดบ่อปลาอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถติดต่อไปที่ทีมงานเพิ่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ตอนนี้เพิ่นจะเอาข้าวใส่รถไว้นะคะ เพราะว่าข้าวเต็มมาเขาเรียกว่าเต็มอุ่มแล้วนะคะ เต็มอุ่มหรือเต็มอุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เพิ่นปล่อยข้าวออกมาแล้วนะคะ ทุกคน ข้าวนะคะ เป็นตาสะออนมากๆเลยนะคะ โอ้โห ข้าวสวยมากๆเลยค่ะ ข้าวให้ ตรงนี้นะคะ แทบไม่มีหญ้าเลยนะคะ ข้าวแทบไม่มีหญ้าเลย ก็รถทีมงานของเพิ่นนะคะ โอ้ คันใหญ่จริงๆนะคะ เป็นตาสะออนมากๆเลยนะคะ ค่ะ โอ้โห เม็ดงามสุดๆเลยค่ะข้าวนะคะ อุ้ย ข้าวนะคะ เหลืองเต็มท้องทุ่งนาเลยค่ะ ข้าว บรรยากาศก็ดีๆนะคะ อากาศเริ่มก็ดี ลมพัดเย็นมากเลยนะคะ ลมพัดเย็นมากเลย อันนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยว สวยงามจริงๆนะคะ แรงมากๆเลยนะคะ ตีสะออนตอนขึ้นคันนาแหละค่ะทุกคน ขึ้นคันนาเพิ่นขึ้นแบบง่ายดายมากๆ โอ้ย ตีเห็นแล้วตีก็ <laughs> หวาดเสียวแทนนะคะทุกคน <laughs> คันนาคันบักใหญ่เลยนะคะ คันใหญ่ก็ขึ้นได้สบายๆนะคะ ข้าวนะคะ เป็นตาสะออนคักนะคะทุกคน บรรยากาศนะคะ ดูแข้วรถเกี่ยวข้าวก็แล้วกันนะคะ ทุกคน เป็นแข้วกากซากเลยนะคะ เกาะเข้าไป โอ้โห สุดยอดนะคะ ละเอียดมากๆเลยนะคะ ละเอียดสุดยอดสวยงามนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ทีมงานเพิ่นนะคะ มีหลายคนนะคะ แต่ว่าทีมงานเพิ่นจะมีหลายคนนะคะ แต่ว่าเพิ่นแบ่งกันไปนะคะ ทุกคน มันมีหลายคันอยู่นะคะ รถเกี่ยวข้าวนะคะ 2 หรือ 3 คันนะคะ ก็ชมบรรยากาศกันไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เพิ่นเอาข้าวใส่รถนะคะ เอาไปตากอีกนะคะเอาไปตาก อันนี้จะเป็นข้าวสดนะคะ ไม่ใช่ข้าวแห้งนะคะ ทุกคน ก็คือเพิ่นเอาใส่รถเกี่ยวแล้ว หลังจากเพิ่นเกี่ยวได้เต็มสมมติว่าเพิ่นไปเกี่ยวมาได้เต็มรถแล้วเนาะเพิ่นก็จะเอาไปตากเป็นลานนะคะ ตากไว้จะมีสถานที่ตากโดยเฉพาะนะคะ จะมีเป็นลานไว้เป็นลานแล้วก็ไปตากไว้ตากสัก2-3 วันนะคะ ไม่ใช่ว่าไปตากปะทิ้งไว้แล้วก็แล้วนะคะ ไปแล้วก็ต้องไปเคลียร์อีกนะคะ ไปเคลียร์อีกนะคะการเราใช้รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเราต้องไปเคลียร์ไปดูแลนะคะ ไปดูแลแล้วก็ประมาณสัก3 วันนะคะ3 วันก็ไปเก็บนะคะ เก็บใส่ถุงไว้หรือว่าเอานำไปขายเป็นข้าวแห้งก็ได้ ถ้าขายเป็นข้าวสดนี่เท่าที่ตีได้ถามเพื่อนว่าประมาณโลละ8 บาทนะคะข้าวสดๆหรือเป็นตากแห้งนะคะ คือเราเกี่ยวไปแล้วเราไปขายเลยค่ะโลละ8 บาท บางจุดก็9 บาทนะคะ บางคนก็8 บาท แต่คนก็น่าจะตัดความชื้นด้วยมั้งคะอันนี้ตีก็ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะตัดความชื้นด้วยนะคะ ถ้าเป็นข้าวแห้งข้าวเปียกไม่น่าจะตัดความชื้นนะคะ เพราะว่ายังไงก็เป็นข้าวเปียกอยู่แล้วนะคะทุกคนโอ้ถ้าเป็นข้าวแห้งนี้เห็นเพื่อนว่าเป็นโลละ10 กว่าบาท11 บาท15 10 บาท10 บาท 5 สตางค์นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นข้าวเจ้านะข้าวเจ้าจะแพงขึ้นมาอีกนะคะข้าวเจ้านะคะข้าวเหนียวจะราคาข้าวเหนียวนะคะ8 บาทนะคะ8 บาท9 บาทนะคะ ถ้าเป็นราคาข้าวเจ้านี่ก็จะแพงขึ้นมาข้าวเจ้าก็ประมาณกิโลละ10 บาทอย่างเงี้ยค่ะ กิโลละ10 บาทก็ถ้าเป็นข้าวแห้งก็ประมาณสัก12 บาทนะคะข้าวเจ้าหอมมะลินะคะทุกคนก็ตอนนี้ข้าวเพิ่นก็ปล่อยออกมาหมดจากยุ้งแล้วนะคะ ทุกคนก็นี่ตีก็ว่าอยากได้อยู่นะคะ ตีก็ว่าอยากได้อยู่ว่าจะไปหาซื้อมาไว้อยู่นะคะ ก็จะซื้อเป็นข้าวแห้งนะคะ ไม่มีเวลามาตากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้ากำลังเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวนะคะ รถเกี่ยวข้าวกำลังมาเยอะนะคะข้าวคนสุกเต็มท้องทุ่งนาเลยนะคะ ปีนี้ข้าวเยอะนะคะ ปีนี้ข้าวคนได้ข้าวเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนตรงที่ไหนที่เคยแล้งเคยอะไรก็เดี๋ยวนี้ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะก็มาถึงจุดนี้ตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอดกับขอบพระคุณทีมงานรถเกี่ยวข้าวนะคะซุปเปอร์ไพหรือเปล่าซุปเปอร์ไพหรือซุปเปอร์ไพลักนะคะถ้าตีอ่านผิดตีก็ขอโทษขออภัยนะคะก็นะคะโอ้ยคันใหญ่เร็วแรงสุดใจจริงๆนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ตีเห็นแล้วตีก็อยากได้นะ